กูบาเอาเอง
สวัสดีพี่น้องทาง เอ่อ เอ็ม ศิริวุธ Official นะครับทาง YouTube สุขทุกคนนะครับเด้อ
เสียง
มื้อนี้มากับเอ่อ พี่ก๊อตนะครับก๊อตกิติชัยพอพญาเฮากับพิธีกรโมจิรายุนะครับพาไป ย่างเบิ่งทางหน้างานนะครับว่า มีหยังกินบ่มื้อนี้ อันนั้นคือเวทีเรานะครับ
ยังอีกบ่ เอาอีกแล้ว
เป็น
กำลังใจ
ให้ อืม
เที่ยงดีค่ะ
เอ้า
พระเอกไปใส่
ติ
ว่ากันนั้นไปใส่ ฮะ
สถานที่ กว้างขวางนะครับ วันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับหนองหงส์ สถานที่กว้างขวางมากนะครับพี่น้อง เวทีเสร็จไปแล้วนะครับกำลังจะเสร็จเหลือแค่ คานไฟขึ้นนะครับก็เสร็จเลยนะครับ เวที สวยมากนะครับพี่น้อง
เวลาหาโมงเศษพี่น้องพร้อมที่จะส่งแล้วนะครับแล้วจะเปิดเครื่องขึ้นครับพี่น้องอ่าเมื่อแรกนี่นะจะบ่เป็นงานที่นะครับ น่าจะเป็นงาน บุญกฐินทางคณะเจ้าภาพของมา คิดว่า ก็คือเป็นฝากอยู่ คือเป็นผู้สนับสนุน
อันนี้คือเต็นท์นะครับอันนี้คือเต็นท์บูธ สนับสนุนนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมนะครับ ไปกับซานเล้าในฤดูกาลนี้นะครับ
ว่านี่ โอ้การันตีแม่ฟองมาแต่แม่อย่าไปเทใส่
หาหยังกินก่อนครับพี่น้อง
อยู่มีลาก็เว่าแบบนี้แหละว่า
อันนี้คือมาให้ดูบรรยากาศนะครับ ร้านค้าเฮา อันนี้ทีมงานนะครับ ทีมงาน
มันมาก็มันหลังตะเองหมูไปเลี้ยงบ้านเด้อ ถ้าผู้ใดดวงดีก็สิได้รางวัลใหญ่จัก
ก็จะกินนะพี่น้อง
ก็มีเหลือสองพัน
หลายครับ
พัดลมเหลืออยู่สามตัวเตาแก๊สอีก มาไปนั้นมาไปนั้นเอาจักเบอร์แล้วไป เออมันมา มาเด้อพี่น้องเด้อมาหาบัตร มา ตัดปัญจาพระโชคน้ำกัน บัตรละสี่สิบบาทการกุศลรวมสั่งสิมอุโบสถไม่ตะเคียนทองเพราะฉะนั้น มาเฮ็ดบุญน้ำกัน เศร้ากันนี้เด้มาเขานี่โอ
นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง้
คันได้ไปซื้อนี่สามร้อยกว่าบาท
นะ อันนี้คือทีมงานเจกับพี่วันนะครับ
ถ้ามาจับนี่บัตรละสี่สิบบาทเพราะฉะนั้นมา
อันนี้คือสุ่มอหย่างวะ สอยดาวบ่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เออ อะเด่งดึงอะเด่งดึง โอ้ยตักปลาอุ้ยเขาเป็นตาตักเถอะ
เหรอ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ ร่วมเฮ็ดบุญร่วมกันมา
อุ้ยกุ้งตัว ตัวใหญ่จัง
หาพระโชค ร่วมสร้างศีลอุโบสถ จักหน่อยมหาลัยกอไก่กับสิเปิดแล้วตุ๊กตาของเขานี่โตบักใหญ่ๆโตใหญ่ซ้ำแน่หน่อยเลยท่านเปิดได้ไปคือมาคุ้มโอ้
กินไซโม
ไปนั่นในศาสตร์ไปเบิ่งหมอลำพอดีไปปูไปอยังนั้น ไปปูไปหนาห้างเลยนั่นไปพอดีน่ะ
บรรยากาศก็เป็นป่าอ้อยนะครับพี่น้องข้างหลัง
ไปปูไปเลย
เป็นป่าอ้อยเบิดเลย
เป
ข้างข้างก็เป็นป่าอ้อยครับ
็นกำลังใจ
โม่นี่คือหยังนี่
มามามาบัตรละสี่สิบบาทมาเร็วๆกำลังปองยอดของเขา
โม่ อันนี้คือหยัง
โบสถ์
รุดหนุนกันกัน
โบสถ์เหรอ โบสถ์
เอาสองบาทสองบาท
แบบสวยเลย
มามามาเออนี่เอาไปจับ อะไรนะ เออผ้าถุงสลิดก็ออกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งผืน เอาตักเบิ้งจะไหนอย่างเอา
อันนี้คือจะพาไปดู
ตัก ผู้หนักไปนั่นผู้หนักเตาแก๊สไหมผู้หนักกาน้ำห้อนไหมไหมตักเอาไหมไหม
ข้างหน้านะครับ
เบิ้งกันน่ะ สองอัน มันมัน เอาหมูหน่อยไปเลี้ยงไว้ ได้ยัง ได้ยัง โหลถนอมอาหารนี่ละเอาไปเลี้ยงปลากัดเนี่ยไปนั้นเอาไปเลี้ยงปลากัดก็เอาโค้งไปตักน้ำ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้เอาเอาไปตักน้ำมาเลี้ยงปลากัดขายเนี่ยธุรกิจ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
ธุรกิจเนี่ย
เอาไปกินเราซอยจะหาคนนะ
มาเด้อท่านผู้ใดรวมไม่ มาสั่งมาสั่งกินน้ำกัน บัตรละสี่สิบบาทแม่
งานไม่ได้ใหญ่นะครับ งานเล็กๆนะครับ
ยุ่งคนเยอะแม่โอ้
ของขายก็บ่ค่อยหลายปานใด
ที่นอนของห้องก็ยังเหลือหลายอยู่ก็ไม่ได้ออกอยู่เลยเนี่ย
ไม่กอดที่ใส่
ผู้ใดเลยบอกยังหลายไม่ใช่ห้องยังไง
ขึ้นไปบนโบสถ์แล้ว
ไม่กอดแม่
อยู่พุ่นล่ะขึ้นไปบนโบสถ์
นี่ใส่
อยู่เทิงโบสถ์ไปแล้วยัง
อ้าว
ไปเบิ่ง
ว่าไปสัก เต้ยบอกว่าฝากซื้อชาเย็นหน่อยร้านไหน
นี่เหรอ
ไม่รู้
น่าจะนี่แหละ
ร้านไหนที่ เต้ยบอกว่าเอ็มรู้จัก
นี่แหละ ร้านนี้ เดี๋ยวปากความ
นี่อย่าง
จะเป็นคนจั่งซี้
ประกาศเด้อประกาศท่านผู้ใดมาเบิ่งหมอลำเดี๋ยวลืมบ่มีหยังปูนางนี่เด้อมาซื้อเด้อมีสากขายเด้อสากผือยังดี ปูนางก็ได้ปูนอนก็ได้ปูเบิ่งหมอลำก็ได้
เดี๋ยวพาไปดู
ปูนอนนี่แล้วฝันดีสามารถ
ข้างบนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไป ข้างบนว่ามีอะไรบ้าง
นอนได้ประมาณสี่สิบชั่วโมงเลยก็ได้เพราะประสาทของเรามาตรฐาน
โบสถ์ งามเลยครับ แบบเป็นทรงแบบ
ปูนอนก็รับดีปูเบิ่งหมอลำก็ได้ปูนางกินข้าวก็ได้
ล้านนาไหมครับ สวยๆ
มาซื้อซอยกันเด้อ
สวยมากนะครับ อยู่บุรีรัมย์นะครับ อยู่หนองหงส์ วัดโนนงิ้วนะครับ บรรยากาศงานนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นบัตรนะครับ วันนี้ไม่น่าจะได้ชมฟรีนะครับ น่าจะเป็นบัตรครับผม สวยครับสวย สวยมากนะครับ บรรยากาศครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ เหมือนเป็นหม่องท่องเที่ยวอะครับ มันจะมีหม่องย่างมีอะไรด้วย สวยมากนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ครับ มองถ่ายรูปเต็มเลยครับ ที่ถ่ายรูป ฝากไว้แค่นี้นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเอ็มจะได้ไปเตรียมตัวแล้วด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อฝากกดติดตาม เอ็ม ศิริวุธ Official ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook Page นะครับ เอ็ม ศิริวุธเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณหลายๆครับ
มาเล่นกับเรา